ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด มื้อนี้สิไปเกี่ยวกับผู้ใดติดตามเลยครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเกี่ยวข้าว ของเยนมครับพี่น้องครับ เพราะเพิ่นก็สิเกี่ยวออกคือกันล่ะครับพี่น้องครับเพราะว่า เดือนธันวานี่เพิ่นก็สิใส่ เข้าหน้าปังรอบแรกครับพี่น้องครับ หลังจากเพิ่นสิเกี่ยวออกแล้วเพิ่นก็สิ ปั้นแซ่น้ำไว้นี่แหละครับพวกเฟี้ยงครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดหน้าปังรอบแรกต่อเดือนธันวาครับ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำไปเด้อครับ หากก้อนคำในนี้ขอโดนๆครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมเด้อครับผู้ใดสิมาติดต่อรถพ.เจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับ รถพยุบ้านเขืองครับ ตำบลบ้านเขืองอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปติดต่อเพิ่นได้ครับ ครับบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนล่ะครับ ครับพี่น้องครับนี่คือรถคุณไพโรจน์ พ.เจริญพัฒนาบ้านเขืองครับ คุณไพโรจน์จัดหนัก คุณไพโรจน์สั่งลุยครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมด้วยครับผู้ใดสิไปติดต่อเพิ่นเกี่ยวเขา ไปซื้อก็ได้ครับคุณไพโรจน์นี่กับผลิตรถเกี่ยวเขาคือกันนะครับพี่น้องครับ ก็ไปสอบถามเพิ่นได้คือกันครับ เพราะว่าตอนนี้พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุยตอนนี้กับพักอยู่ครับ พักรถเกี่ยวข้าวนาปีครับพี่น้องครับ เพราะว่างานบ่ใครมีครับพี่น้องครับงานเกี่ยว ก็มีมาย่อมมาย่อยครับแบบนี้ครับแบบที่เห็นนี่แหละครับ เพิ่นก็ใส่รถเกี่ยวข้าวอยู่แถวบ้านนี่แหละครับ ทยอยเกี่ยวครับพี่น้องครับ เกี่ยวซ้ำฝนบ่ทันตก หรือว่าอาจจะหมดหน้าฝนเราก็ได้ครับพี่น้องครับ ครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนครับหน้าปีครับ ก็เกี่ยวแบบนี้แหละครับ เขากำลังม่านก็มีครับ กำลังออกห่วงก็มีครับแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับกำลังออกห่วงแบบที่เห็นนี่แหละครับ ไอ้พวกซุ่มม่านก็มีครับ ไอ้พวกกำลังเกี่ยวแบบนี้ก็มีครับ เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวแบบเขียวๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวออกก็ซื้อครับเราก็ไปขายได้บ่ได้ก็บ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ ก็คือผมว่าแหละครับพี่น้องครับเกี่ยวออกไปเพิ่นก็สิเฮ็ดนาปังรอบแรกเดือนธันวาครับ ผมก็สิเว้าให้พี่น้องเข้าใจครับ คาเทียมีผู้คอมเมนต์มาถามครับพี่น้องครับ แต่ว่าเขานี่ อาจสิบ่ได้ครับพี่น้องครับ บางคนเพิ่นก็ปล่อยถิ่มมาเลยครับเพิ่นก็ว่าใส่ปุ๋ยใส่หยัง เพิ่นถ่าไปเอาไอ้เฮ็ดหน้าปังรอบแรกครับเดือนธันวาพุ่นละครับ เพิ่นก็สิปรับปรุงดิน เฮ็ดดินไอ้ดีๆครับ กะว่าไปเกี่ยวช่วงหน้าปังรอบแรกครับ ครับพี่น้องผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนครับไม่เด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อครับพี่น้องครับ สบายดีครับพี่น้องครับ